สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัสวี ลีละเกียรติ โรงเรียนราชบพิธ วันนี้ดิฉันจะมาพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ ลมหายใจกับภัยฝุ่น ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าฝุ่น PM 2.5 กันมาบ้างแล้ว แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์ประมาณ 25 เท่า ขนาดที่เล็กมากนี้ทำให้มันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นาน และเล็ดลอดเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราได้ง่าย ลงไปถึงถุงลมในปอด และเข้าสู่กระแสเลือดได้ ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองที่พวกเราหลายคนอาศัยอยู่ มีสาเหตุหลักของฝุ่น PM 2.5 คือ 1. ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ โดยเฉพาะรถเก่าและรถดีเซล 2. การก่อสร้างอาคารและถนนที่มีอยู่ทั่วเมือง 3. โรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันพิษ 4. การเผาในที่โล่ง เช่น การเผาขยะหรือการเผาเศษวัสดุการเกษตร สถานการณ์ PM 2.5 ในประเทศไทยถือว่าน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมที่ค่าฝุ่นจะสูงเกินมาตรฐาน ในภาคเหนือของประเทศไทย ปัญหาหมอกควันจากการเผาป่าและเศษวัสดุการเกษตรเป็นสาเหตุหลัก ในขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลมีสาเหตุหลักของฝุ่นจากการจราจรและการก่อสร้างเป็นหลัก ฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราหลายด้าน ทั้งสุขภาพและการใช้ชีวิต เช่น ทำให้เกิดอาการแสบตา แสบจมูก ไอ และหายใจลำบาก ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ อาจจะทำให้เกิดอาการกำเริบได้ นักเรียนไม่สามารถทำกิจกรรมได้ในวันที่ค่าฝุ่นสูง ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน ทำให้รู้สึกอึดอัด หลายโรงเรียนได้นำระบบธงสุขภาพมาใช้ โดยจะมีการแขวนธงตามสีของคุณภาพอากาศในแต่ละวัน ธงสีฟ้าหรือเขียว สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ปกติ ธงสีเหลือง จำกัดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง และสังเกตอาการผิดปกติ ธงสีส้มหรือแดง งดทำกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมด พวกเราในฐานะเด็กและเยาวชน สามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาฝุ่นได้ดังนี้ 1. ติดตามข้อมูลข่าวสารคุณภาพอากาศทุกวัน จากเครื่องวัดปริมาณฝุ่นในโรงเรียน หรือผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ เช่น Air BKK 2. ช่วยกันรณรงค์ให้คนรอบตัวตระหนักถึงอันตรายของฝุ่น 3. ลดการใช้รถยนต์ หันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะหรือจักรยานแทน 4. ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการสวมใส่หน้ากาก N95 เมื่อค่าฝุ่นสูง 5. ปลูกต้นไม้ในโรงเรียนและบ้านเพื่อดูดซับฝุ่น เพื่อนๆ คะ ลมหายใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราไม่สามารถหยุดหายใจได้แม้แต่นาทีเดียว แต่ปัจจุบันเรากำลังหายใจเอาอันตรายเข้าไปทุกวัน การแก้ไขปัญหาฝุ่น จึงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องร่วมมือกัน เริ่มจากตัวเราเอง ครอบครัวของเรา โรงเรียนของเรา และขยายวงกว้างออกไป เพื่อให้ทุกคนได้หายใจในอากาศที่สะอาดและมีสุขภาพที่ดี ขอบคุณค่ะ